สายไฟเนี่ยบ่เห็น มันทับกันอยู่เบิ่งไฟเด้อ อันนี้ผ้าซี อันนี้เบิ่งโวลต์ ประมาณใดให้เจ้าไปคำนวณเอาเด้อ เขาจะว่าหมุนประมาณใด นี่มีไดโอดตัวหนึ่งนะนี่ ตัวใหม่ ประมาณใดเด้อ เนี่ยพาซี เนี่ยหมุนซ้ำนี่ก็18โวลต์แล้ว เนี่ยหมุน15โวลต์แล้วซ้ำเนี่ย ถ้าจะเอาไปเฮ็ดจังที่จะว่าหมุนค่อยๆนะ นี่ก็13เนี่ยหมุนซ้ำเนี่ยนะนี่ นี่แหละ หมุนเร็วๆเดี๋ยว พุ่น30โวลต์ สิ่งที่สิเอาไปเฮ็ดน่ะเฮ็ดได้อยู่ แต่ว่า